สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Real Channel อีกครั้งนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับคนที่เป็นเกมเมอร์นะครับก็ใครที่มีประสบปัญหาการอ่า แรมน้อยนะครับหรือเล่นไปเนี่ย บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะค้างนะครับอืดนะครับผมแล้วก็มีเอ่อมี ping บ้างนะครับอันนี้ผมจะมาเพิ่มความเร็วแรมของเราทำให้เราเล่นลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูกันคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเลยละกันนะครับผมก็งั้นเราไปดูในการทำกันเลยดีกว่าอันดับแรกครับถ้าให้ทุกคนโหลดคำว่า Game Booster ครับให้ทุกคนกดเปิดได้เลยนะครับกดไปได้เลย ให้เรากดเฮ้ยขอไปเลยนะครับให้เรากดอันนี้ครับ เราต้องให้สิทธิ์แอปพลิเคชันของเราก่อนนะครับผม นี่ครับมันจะมีอยู่นะครับ ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้นะครับอนุญาตเข้าถึงการใช้งานครับกดปึ๊บแล้วเราก็ย้อนกลับเลยครับย้อนกลับเลยย้อนกลับเลย พอเราจะเอาเกมเข้ามาของเราเนี่ย ถ้าเราจะเอาเกมเข้ามาในนี้เนี่ยเราต้องกดไปที่รูปตัวบวกข้างบน นี่นี่ตรงนี้นะครับ เราจะเอาเกมนั้นก็ได้นะครับอันนี้เกมที่ผมอันนี้โหลดไม่นานแล้วนะก็จะมีอะไรเอามากันอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีนี่เราสามารถเข้าเอามาใน นี้ได้เลยนะครับผมออกมาเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ เอามาเลยติ๊กถูกข้างบนนะครับตรงสี่เหลี่ยม ถ้าสมมติเราเอามาแล้วนะครับให้ทุกคนกดตรงนี้ครับผม นี่ครับเกมที่เหลือของเราก็จะมาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทุกคนก่อนที่ทุกคนจะเล่นเกมหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้ทุกคนทำตามนี้ก่อนนะครับนี่ให้กดตรงนี้เลยนะครับที่ผมขีดไว้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็รอครับรอรอรอครับผม เขากำลังจะบูสต์นะครับ
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
ทำให้แรมเนี่ย
แค่โหลดแอป
ให้แรมของเราเนี่ยเพิ่มมากนะครับ ตอนนี้แรมของผมมีหกกิกใช่ไหมล่ะแต่ผมก็ไหลผมก็ลื่นไหลอยู่แล้วเนาะ อ่ะ แล้วเราก็กดเข้าเกมได้เลยเรากดแตะตรงนี้ครับแล้วเราก็รอ แล้วก็อยากจะเล่น อาร์ วี ทุกคนก็กดเข้าไปเลยนะครับ วูดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาจะแล้วก็ทุกคนลองเล่นดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างอะไรยังไงบ้างนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการใช้แอปพลิเคชันนี้ค่อนข้างง่ายมากนะครับผม สามารถดูได้นะครับว่าตอนนี้เรามีแรมเท่าไหร่ แรม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าสมมติเราจะใช้แอปพลิเคชันนี้ให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยกดตรงนี้ก่อน กดที่ผมขีดไว้นะครับ ให้ทุกคนกดปุ๊บแล้วพอทำเสร็จอะไรหมดปุ๊บให้คนกดเข้าเกมที่คุณอยากจะเล่นได้เลยนะครับ ประมาณนี้วิธีการใช้แอปพลิเคชันก็ง่ายเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครรักกันชอบกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าอยากให้ผมทำอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเราได้ว่าเคยเกิดปัญหาอะไรบ้าง ผมก็จะทำวิธีให้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ